Down in Southern California.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีอะไรดีๆ หาดูยากๆมาให้ดูกัน อย่าเสียเวลาเลย ไปดูกันเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ซีจะพาคุณผู้ชมไปดูรถเปิดประทุนกันค่ะ ของเล่นที่ผู้ชายอยากจะมีไว้ครอบครองสักคันหนึ่ง Porsche Spider ราคา หนึ่ง ล้านเหรียญหรือ สามสิบ ล้านบาท รวมภาษีแล้วก็น่าจะประมาณ ร้อยล้านบาทได้ค่ะ รถคันนี้ราคาแพงหูฉี่เพราะว่ามันมีตำนานที่ไม่ธรรมดา รถคล้ายๆคันนี้เคยเป็นรถคู่ใจดาราดังที่เป็นซูเปอร์สตาร์อย่างเจมส์ดีน โอ้โหอย่างกับพ่อลูกแบรดพิตต์เลยแหละค่ะ หลายคนบอกกับซีว่ารถเปิดประทุนเนี่ยเอาไว้ขับเล่นวันหยุด <laughs> เอารถราคาร้อยล้านไปขับเล่นวันหยุดเนี่ยนะ ซีว่านะคะ รถเก่าก็เหมือนภาพวาดดีๆอ่ะยิ่งนานวันยิ่งมีราคาเราดูแลรักษาให้ดีค่ะ รถดีๆเนี่ยเอาไปขับเล่นอวดสาวได้ เราใจไปอีกแบบค่ะ แหมอย่าว่าแต่คุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่เลยนะคะ Cee เองอ่ะยังอยากได้รถเปิดประทุนแบบนี้กับเขาไว้บ้างสักคันหนึ่งเลยอ่ะจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะมีเอาไปทำอะไรก็เมืองไทย ร้อนขนาดเนี้ยโอ้โหแต่ว่าอยากได้ค่ะแต่ที่สำคัญแล้วนะซีมีผู้ชายหล่อมากอยู่คนหนึ่งคนนี้เขารู้แน่ๆเลยว่าจะมีรถเปิดประทุนเอาไว้ทำอะไรพี่จิ๊บมีรถเปิดประทุนไหมคะ
อ๋อไม่มีครับคันนี้คันนี้เขาเรียกว่ารถประทุนเปิด
อ่ะ
เขาไม่ได้เปิดประทุนนะจ๊ะ หรือว่า
นี่คือรถประทุนเปิด
เมื่อกี้เห็นว่าก่อนหน้าเนี่ยพูดถึง
อืม
แมงมุม
แมงมุม
ใช่ไหม Porsche Spider สามห้าหกนะก็เป็นรถในตำนานใช่ไหมฮะไอ้นี่ก็เลยพามาดูแมงมุมอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ แมงมุม
สายพันธุ์อิตาลี
อิด
มันคือ Alfa Romeo Spider Duetto หนึ่งพันหกร้อย
อะไรนะขออีกทีแบบช้าๆได้ไหมฟังไม่ทัน
เต็มไหม Alfa Romeo Spider Duetto หนึ่งพันหกร้อย
อะไรนะขออีกทีแบบช้าได้ไหมฟังไม่ทัน
เต็มไหม จัดเต็มนะจัดเต็ม
อย่างเงี้ยในประเทศไทยนี่มีเยอะไหมคะ
อืมก็ พอจะมีอยู่บ้างแต่ไม่เยอะแต่ถ้าเกิดคันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าซีเอื้อมดูข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าทรงมันจะเป็นทรง
โอ้ ไปดูข้างหลัง
อ่าเขาเรียกว่าทรง boat tail นะหรือว่าทรงหางเรือ
อ๋อเขาบอกว่ารถเหมือนผู้หญิงถ้าเทียบรถคันนี้กับผู้หญิงเนี่ยพี่จิ๊บจะเทียบมันกับอะไรดี
อ่าคนไทยก็เรียกว่าทรงหยดน้ำ ก็นี่ไงมีสาวเสื้อแดงอยู่นี่แล้วไงตัวนี้จะเห็นว่า
อันนี้คืออะไรคะ
Pininfarina เป็นชื่อคนฮะเป็นเป็นชื่อของชื่อคนแล้วก็เป็นชื่อของสำนักที่เป็นคนดีไซน์ให้ Ferrari ของอิตาลีเหมือนกัน
อัลฟาโรเมโอกับเฟอร์รารี่มันมีพันธะอะไรเกี่ยวกันคะ
ก็หนึ่งเป็นรถสายพันธุ์อิตาลีเหมือนกัน
โอ้
นะแล้วก็สองเนี่ย Pininfarina เนี่ยเป็นได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งการออกแบบรถสปอร์ตที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งของโลก
โห สุดท้ายค่ะช่วยโชว์ท่าที่เหมาะสมที่สุดในการนั่งรถเปิดประทุนให้ดูหน่อยได้ไหมคะต้องท่าแบบไหนนั่งรถเปิดประทุนถึงจะดูดูดีอ่ะต้องประมาณไหนคะ
ใช่ไหม เหมาะสุดใช่ไหมท่าอย่างนี้เลยเพราะว่าจะเป็นท่าที่หน้าเราจะ safe จากก้อนหินที่มันกระเด็นเข้าหน้า
จริงเหรอ
ใส่แว่น
ขอบคุณพี่จิ๊บมากขอบคุณมาก
ขอบคุณนะซีจ้ะคุณจ้ะ And it's to you, Missus Robinson. Jesus loved you more than you know. Whoa, whoa. God bless you, please, Missus Robinson. Heaven God's the place from those who pray. Hey, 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 hey. Jesus loved you more than you know. Whoa, whoa. God bless you, please, Missus Robinson. Heaven God's the place.